สวัสดีจ้าลูกหลาน ยายมายามอีกแล้วเด้อ ยายฝันแล้ว ยายก็เลยมายาม ยายฝันแล้ว ฝันแล้ว ฝันมื้อคืนวันพระนั่นล่ะ ฝันมื้อคืนวันพระ ยายก็เลยมายาม เลยมาเว้าให้ฟัง ฝันแปลกๆ มื้อนั้น มื้อวันพระเนาะ มื้อวันพระยายไปทำบุญสามวัด ไปทำบุญบ้าน โอ้ ไปทำบุญวัดบ้าน ไปทำบุญวัดป่าสองวัด ได้สามวัดค่ำพอดีก็ยังว่า ไปวัดที่สองก็ไปเฮ็ดสังฆทาน วัดที่หนึ่งก็เฮ็ดสังฆทาน วัดที่สองก็ไปเฮ็ดสังฆทาน ไปกับลูกกับหลานกับพี่น้องนั่นล่ะ กับลูกกับหลานน่ะ ขี่รถไปนำกันสองสามคัน บัดนี้ ไปวัดบ้านก่อน วัดที่สองก็คือวัดป่า วัดป่ากับวัดป่าบ้านเจ้าของนั่นล่ะ บัดนี้วัดที่สามไปวัดป่านาเสียก คันไปวัดป่านาเสียกนี่ยายเลยไปไหว้พระไหว้หยังแล้วไปหาหลวงปู่ ไปฟังธรรมกับหลวงปู่ ไปเฮ็ดสังฆทานกับหลวงปู่ แล้วก็ไปฟังธรรมนำหลวงปู่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ออกมา ออกมาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณอยู่ทางนอกกับแม่ย่าพ่อปู่ แม่ย่าพ่อปู่เจ้าที่อยู่หั่นล่ะ กับกุมารน้อยพะนะ กุมารทองพะนะ หลายอยู่หั่น ต้นโพธิ์ใหญ่ ยายก็เลยไปหั่นล่ะ ยายก็ไปเว้าไปเอาน้ำแดงไปถวายอยู่หั่นล่ะ วัดป่านาเสียก บัดนี้ยายเลยเอาน้ำแดงไปถวาย ยายก็เว้าอยู่กับมาดามข้าวเหนียว กับลูกกับหลานนั่นล่ะ ไปเว้าเรื่องขอโชคขอลาภนี่ล่ะ เว้าขอโชคขอลาภ อยากได้โชคอยากได้ลาภ อยากมาเฮ็ดมาทาน อยากไปเฮ็ดถนนหนทางให้วัดนี่ล่ะ อยากเฮ็ดถนนหนทางให้วัดเด้ ขอโชคขอลาภนำเจ้าที่เจ้าทางนำปู่เวสสุวรรณนำมันกุมารทองนี่ล่ะ ขอเพิ่น บาดนี้ขอไปขอมาเขาก็ถ่ายเอาล่ะ อันมาดามข้าวเหนียวเขาก็ถ่ายลงยูทูบล่ะ แต่ว่ายายบ่ถ่าย ยายเว้าซื่อๆ บาดนี้มาดามข้าวเหนียวเลยออกหนีก่อน ยายเลยออกไปข้างนอกก่อนยาย ยายก็เว้าอยู่ผู้เดียว บัดยายสิออกมา ยายพ้อเหรียญเหรียญหนึ่งบัดเนี่ย เหรียญบาท เหรียญบาท แปลกใจพ้อเหรียญบาท จั่งใดจั่งเหลียวเห็นเหรียญบาทออกมา พ้อเหรียญบาทเหรียญหนึ่ง พ.ศ. 2557 2557 พ.ศ. จื่อเอาเด้อ 2557 พ.ศ. นี่ พ.ศ. เหรียญนั่น หามันออก 57 สินี่ยายคิดว่า นี่ล่ะ เพราะว่าคันยายพ้อเหรียญแต่เก่ามันออก 2557 เลยมาเด้บัดเนี่ย มาฮอดเฮือนฮอดซานเรียบร้อยเป็นที่ด้วยดีล่ะ ยามมื้อแลงก็คืนวันพระเนาะ ค่อนสิแจ้งตี 4 ยายฝันเด้บัดนี้ ยายฝันว่าเด็กน้อย มาหายายเด็กน้อยหัวจุกๆ หัวจุกๆอยู่กลางหัว อันแบบกุมารทองแหม หัวจุกๆอยู่กลางหัวหน้าพ่อร้อยมันตาฮักตาฮัก ยายยายพะนะ ยายเดมืออัน เดเงินมาให้ยายยายเลยเดมือไปจั่งซี้ เอาเงินใส่มือให้ยายบาทหนึ่ง กุมารทองตัวนั้นเอาเงินใส่มือยายบาทหนึ่ง ว่าเลยบอกว่าจั่งซี้กุมารทองว่าเอาเงินใส่มือยายบาทหนึ่งเลยบอกว่า อันอยากได้นกพะนะ อยากได้นกเอาไปให้พ่อพะนะว่าเอาเงินบาทหนึ่งให้ยายว่าอยากได้นกเอาไปให้พ่อ วันนี้ยายเลยตีวางสิที่บัดนี้ กุมารทองหน่อยเอาเงินให้ยายยายเลยตีว่าเอาเงินให้ใส่มือให้บาทหนึ่งยายเลยว่า15 1551นี่ล่ะ ตีเบิ่งเด้อมันสิตีคือยายบ่ ยายตี1551แล้วยายก็ เงิน50 2557ยายก็ว่า57ยายก็สิว่า57กับ51 51 15นี่ล่ะ นะ5115กับ5775นี่75คันมักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อก็ได้57นี่ยายสิเอาแท้ บาดนี้มื้อเลขออกแล้วยายถูกเลขแล้ววางเลขออกว่าหัน50เนาะ ยายถูกแล้วบัดนี้ยายคืนมายายฝันนะ ยายฝันแต่ยามกลางคืนนะ ฝันว่ายายสูนหลาย สูนให้คน แสบฟาดเขาผ่าฟาดเขาก็นะ ฟาดถือเขาอยู่แล้วมันเห็นหัวพ่อลอยอยู่ ฟาดถือเขาอยู่วันเถอะในหัวพ่อลอยมันคนเป็นผู้ตายแล้วเป็นมันคนตายแล้ว นั่นล่ะ ยายก็ตีว่า04ที่นี่ก็ได้ คือมันสิมา05ตัวเก่า แต่ว่า อันมื้อนี้ก็พักไว้ก่อน05 04นี่เลขที่ยายศูนย์นี่ คือมันสิเป็นศูนย์หยังก็ตีเอาลูกหลานว่ามันสิเป็นตัวใดลูกหลาน คิดเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งดีๆ บาดนี้ ยายฝันว่าเด็กน้อยกุมารทองนี่หัวจุกๆนี่ เอาเงินให้บาทหนึ่งใส่ฝ่ามือให้นี่ยายก็กำเอานี่ สิตีคือยายบ่ลูกหลานสิตีคือยายบ่ ยายตีว่า1551ลูกหลานสิตีคือยายบ่ เด็กน้อยก็คือกุมารทองเอาเงินใส่มือให้ยายบาทหนึ่ง ใส่ให้ยายบาทหนึ่งแต่ว่าเงินยายได้อยู่โฮมโพนั่นพ.ศ. 2557แต่ว่าในความฝันนั่น กุมารทองหัวจุกเอาเงินให้ยายบาทหนึ่งใส่มือยายยายก็กำเอา ตีเบิ่ง สิตีคือยายบ่ว่าซั่นสิตีคือยายบ่ยายตีว่า เอาเงินใส่มือบาทหนึ่งก็คือ15ล่ะมือ5นิ้วเงินบาทหนึ่งก็15บาทนี้ คันสิตีอีกเนาะ เด็กน้อยก็เป็น 1 คือสิ 115 คือสิ 511 คือสิ 1551 ตีเบิ่งเด้อ สิตีคือยายบ่ เดี๋ยวนี้ยายตี 1551 อย่างเดียว ยายสิตี 1551 แล้วยายก็สิซื้อ 57 ที่ได้ ยายได้เหรียญ 57 แล้วยายสิตีว่ายายศูนย์ ยายก็คือ 0405 ซื้อ 0405 57 5115 มันเป็นเลขหกตัว เป็นเลขหกตัว เรียกเอา สิว่าตัวใด เป็นเลขหกตัว บัดนี้ยายก็ฝันว่าจั่งซี้ล่ะลูกเอ้ย หลานเอ้ย ไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ยายก็บ่ค่อยลงเด้ คันยายฝันยายจั่งลงเด้ คันยายบ่ฝันคือยายบ่ลงว่าซั่นเถาะ คันเพิ่นมาบอกยายก็ลง เทวดามาบอก อันนี้กุมารทองผมจุกมาบอก ยายไปวัดป่าพุ้นล่ะ เพิ่นนำมาบอกให้ไหนบุ เอาเงินใส่มือยายบาทหนึ่ง ยายก็ว่า 51 15 บัดนี้ยายพ้อเหรียญอยู่หั่นอีก พ.ศ. 2557 ยายก็ได้ซื้อ 57 ลูกหลานสิว่าคือยายบ่ ยายเว้าให้ฟัง พิจารณาเบิ่งเด้อ เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ยายบ่ค่อยลงดอก คันยายฝันอีกบัดนี้ยายสิมาลงให้อยู่ แม่นใกล้ๆ ปานใดยายก็สิลง ว่าแต่แม่นยายฝัน แต่ว่าเพิ่นมาบอกแล้วล่ะ วันพระว่าหั่น วันยายไปทำบุญนั่น นี่ล่ะเพิ่นบอก พิจารณาเบิ่งเด้อลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่ง บาดนี้ยายก็เว้าส่ำนี้ล่ะ ยายเว้าบ่หลายเนาะ ยายไปทำบุญวัดป่า ยายมาเว้าให้ฟัง หามันถืก ยายได้สองงวด หรืองวดที่สามบัดเนี่ย บัดนี้งวดที่สาม คันงวดที่หนึ่งก็ 75 ยายฝันว่าแค่ขี่มอไซค์แม่นบ่ล่ะ นี่งวดที่สองก็แม่น 50 งวดที่สาม บัดนี้ก็ นี่ล่ะ ฝันว่าเขาเอาเงินใส่มือให้ เหรียญบาทเหรียญหนึ่งนี่ล่ะ กับได้เหรียญบาทอยู่ฮ่มโพธิ์ พ.ศ. 57 นี่ล่ะ เท่านี้เด้อลูกหลานเอ้ย คลิปนี้มีเท่านี้ล่ะ โชคๆ หมานๆ ปังๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ให้ถืกเด้อ ยายอวยพรให้ลูกให้หลานให้ถืกเลขถืกเบอร์ ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้อลูกเด้อหลานเด้อ คลิปนี้มีเท่านี้เด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย ยายก็เว้าให้ฟังส่ำนี้ คันยายฝันอีกยายสิมาเว้าให้ฟังเด้อลูกเด้อหลานเด้อ สวัสดีจ้า